เฮ้ยเอาละ
They picked the wrong fight. Well done.
โอ้ มาว่ะ
เออแต่มันมีแข่งมาแล้วเนี่ยครับ
Check your gear and weapons.
มีด้วยเหรอ
We go soon.
ใช่มีทัวร์นาเมนต์แล้วทวิตไลวอล
เฮ้ย เอาได้ไปเลยว่าหรอ
ใช่
อ้าว
วันที่27 มีนา
ลงไงวะ
อะไรนะ
ลงไงอ่ะนะ พร้อมเลยเนี่ยลงเนี่ยพร้อมเลยนะ ถือว่าเกมนี้แข่งนี้ได้อยู่นะ
โอ้แหลกคลิปหายเลยว่ะ
คือชนะเลยปะ
ชนะเลยนะ
Enough training. Now we face the enemy for real.
ลงไปให้เขาชนะคนจะได้ครบเนี่ย
ต้องไปลงเมืองเล็กนะฮะลงเมืองใหญ่ไม่ได้
ได้ ลงไหนอ่ะนะ
โอ้ยังกระตุกลงเครื่องไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก็หาย
ไปลงนี่ก่อนไหม
ไม่ไปลงนี่ปะล่ะแดมปะล่ะแดมปะ
There, I'm going.
Damn bro
Battle Royale.
แดม
Mark a drop point for your team.
Damn
แดม
ค่อย work ว่ะเอ่ยกูว่าไป
You'll lead them in.
ไม่เวิร์กเหรอไปเดี๋ยว
ลงแถวนี้ว่ะ ค่อย
Point the gas. Get to the safe zone.
โดดตอนไหนบอกนะ
นี่หัวห้องครับบ้านหัวห้องใครเป็นคนเลือกอุ้ยเป็นหัวห้อง ได้มาเด็ดตรงฟรี
โอ้ยอย่างเท่อะโอ้โคตรเท่อะครับน้องๆโดนกันหรอพี่ โอ้ยโดนยิงหลังมันโดนยิงหลังมันโดนยิงหลังมัน
โอ้โห อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
Clear to engage all targets.
โดนตัวกระดักเหรอ
ลืมกลางร่มไงตีคนเดียวตี
อ๋อ
เพื่อนอยู่ไกลใช่ใช่เพื่อนอยู่ไกล
โดนคนเดียวเหรอโอเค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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงปุ๊บลนไปเลย
ถ้ามีเสียงอะคือเป็น item นะเป็นกล่องแบบเหมือน Fortnite อะนึกออกปะมันจะเป็นเสียงแบบ
อ่านึกออกนึกออก แล้วไงต่อครับเราเอาเสียงมาทำอะไรได้อะ
ก็รู้ว่ากล่องอยู่ไหนไงแล้วก็เข้าไปเปิด
แล้วเสียงมันจะเป็นแบบ
ฮูฮูฮูเนี่ย
อ๋อฮุยฮุยฮุ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ย ฮุยฮุกเงี้ยนะ
ใช่พอเรา
แล้วมีค่า
ก็
เปิดปุ๊บมันก็แห่ใส่เรา
<laughs> แล้วไม่แต่งตัวเฟี้ยวจังอ่ะไม่แต่งตัวโคตรเท่เลยอ่ะมันเหมือนแบบมาแบบนักกีฬา
เหมือนเอ้ยโหเจมบอลเอเจนต์เนี่ย007เนี่ยมั้ยเออ
ไม่ได้มายิงอ่ะ ใช่หรอ
หน้ายังเหมือน ไม่อุ้ย
หมายถึงเหมือนเจมส์บอนด์
เหมือน โหเหมือนใครดีวะ <laughs> อะไรวะนึกไม่ทันเหมือนใครดี
ไม่ได้ปืนคู่ใจ
เจอไหนอันนี้เจอไหนอ่ะ
เรากำลังจะรวบมันนะมันกำลังยิงไก่ตี้อยู่ข้างหน้าเราจะไปยิงมันข้างหลัง
ไม่มั่นใจเลยว่าปืนนี้
อย่าตายเองนะ
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง มีซ้ำไป ยังไม่เห็นเพื่อนมันนะ
อยู่ข้างหน้ากูอยู่ข้างหน้ากูเอ้ย
ไหนวะ
ข้างๆกูเลยเนี่ยด้านซ้ายมือ
โอ้ยโดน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 เจ็บเจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ
Setting a decoy.
ล้ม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 
ตายหมดตายหมดตายหมด โอ้ยโอ้ยใครยิงใครยิง ใครยิงวะ
ไม่รู้ ก็มันยิงไก่ตี้อยู่ไงตอนแรกอ่ะ
ไม่รู้
เรามากินสวัสดีครับอุ้ยหลังยิงมาหลังยิงมาหลังยิงมาให้เรามาโอ้โหมันไม่เท่าไหร่
เป็นไร
มันยิงไม่โดน
มอไซค์
วิ่ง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 
มีตัวมีตัว
โอ้ยโอ้โห ไม่ใช่ละโดนที่อื่นเมื่อกี้ หมดแล้วดึงให้หน่อย
มีตัวที่อื่นยิงมาแป๊บนึง
ตรงนี้ดึงได้ตรงนี้ดึงได้
ใครดึงได้ไหม
ตีดึงนะตี
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ถ่ายมาได้ไหม
กำลังคานไป
ได้
โอ้ยโอ้โหหลังอีก
เรียบร้อย อ้าว
ไอ้เหี้ยทุกทางเลยว่ะ
นี่ไงเราจะไปเจอในคุก
Welcome to the Gulag.
เรา
If you survive, you earn your freedom.
ต้อง สู้ให้รอดให้ได้เพื่อไปเริ่มใหม่
ใช่เราต้องหนึ่งหนึ่ง
Your fight is over. Beat them down or capture the objective.
RPG เหรอตะกี้ RPG เหรอต้องเล่น RPG เหรอถึงจะดีอุ้ยเอากันแล้วพะโบ เหี้ยละตื่นเต้นว่ะ
ไอ้ออกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ ได้หรือ ว่า
Well done. Stand by for redeployment.
โอ้เกือบไปเกือบไป
อ้าว แล้ว
Your teammate has failed. They're returning to base.
เรียบร้อยมันล้มละมันล้มละ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
Teammate redeploying to the AO.
ไปเก่งกันจังอ่ะ
ใครๆก็เรียกโนหนึ่งคุก
คุก ไอ้เอ้ยมึงได้ลงมาเอาตรงแอร์ไอ้
คนคุก
ใช่ใช่
รถเอาวะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปไกลแล้วมั้ง
We're in safe zone. Watch for enemy.
หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเหมือนเห็นแถวเนี้ย
ตายปะตายปะ
ล้มล้มล้มเฮ้ย
ไอ้โกดังเข้า
เดี๋ยวซ้ำให้
มันจะผม
มัน
ตายหมดตายหมด
Copy that กูจับ
ยิง RPG มา
อันนี้คือมีคนใส่ยิงใส่เราใช่ไหม
ใช่ใช่ หน้าต่างหน้าต่าง
นะ
ไอ้นั่นเดี๋ยววงบีบมาต้องเข้า
ถ้ามันต้องเดี๋ยวมันต้องข้ามฝั่งเพื่อน
วงน่าจะบีบไปที่นี่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่มันลงมาแล้วมันลงมาตรงนี้แล้วตรงนี้สองเหมือนจะสองตัวเหมือนจะสองตัว
แวะแวะแวะ
สามสามสามลุมยิงลุมยิง
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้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 
ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่ง
ก่อแตกตัวตรงกลางก่อแตกล้ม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 ซ้ายสองตัว โอ้โหถ้าเอาบาซูก้ามายิงจังหวะนี้นี่
ตายเอา
ที่อื่นก็ยิงมันปะเนี่ย
มาโอ้ยิงมันไปครับมันตายแล้วมันแล้ว
ล้มแล้วล้มแล้ว
เฮ้ยขวาขวาหิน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 ขวาเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
มันไม่เดินตามตูดสีขึ้นทำไม
กระสุนเหลือ 11 นัด เหลือ11นัด
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ไปเก็บได้ไหมพะโบ
ตาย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 
เออ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ทันไม่ทัน
โอเค
ตายสองยัง
ไม่มีกระสุนเลย11นัด
กูยิงหน้าตายเลยไอ้ตัวฝั่งนู้นอ่ะ
งั้นหมดแล้ว
มีกระสุน MC แบ่งไหมอ่ะมี11นัดเองอ่ะ
เหลืออยู่7 นัดได้ไหม
นี่นี่นี่เอานี่ไปอ่ะ
Vendor here if you need equipment.
กลางดงเอ้ยซ้ายซ้ายดีกว่าเฮ้ยข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ตายตายเลย
เฮ้ยหน้าเรา
โอ๊ย
เจ็บแล้ว เจ็บเจ็บเจ็บ ก็แตกก็แตก ก็แตกแล้วข้างซ้ายซ้ายซ้ายก็แตกแล้ว
Gas is inbound. Marking new safe zone.
ไปตรงไอ้ตรงแท่นสูงสูงไอ้แท่นสูงสูงตัวนึง
วิ่งไปนู่นแล้วซ้ายซ้ายวิ่งไปนู่นแล้ว เดี๋ยวไปยิงเดี๋ยวไปเก็บให้
โอ้โหเฮียกระสุนเหลือ16 นัด
ไปไหนแล้ว วะ
เอามันตายมันตายมันตายเอ้ยไม่ตาย ตายล้ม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 
อ้าวเก็บเก็บเก็บช้อปปิ้ง
อุ้ยเล็งมาแล้วเล็งมาแล้ว
เหลือ 76
ล้ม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 เข้านะ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งโอ้
ซึ่งไงอ่ะ
ปีนไม่ได้ปีนไม่ได้ โอ้โห
อ่าฮะไปขวาดีกว่าบอบอ
ไปไปไป สโคปอย่างโกง
เฮ้ยหน้าเรา ไว้ บอหลบหลบหลบเข้าที่กับบอลที่กัน
เฮ้ยหมดเลยหมดเลยมันตายเลยอ่ะ
เฮ้ยซ้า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 ย
จริง
ปั๊มเกาะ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 ก่อน
โอ้ยล้มล้มเข้ามาข้างในยิงยิงยิงเอ้าข้างในสองตัวดึงเพื่อนอยู่โอ้
ตัวระเบิด ล้มล้มโอ๊ย
Target is still out there.
โอ้โห
One of 10 remaining.
ที่สาม
They hit us. Battle Royale.
มึงดูซะแล้วว่า พวกเกาหลี
Be advised, gas is closing in.
พวกคนจีนมีไอ ดีพวกนี้เยอะขนาดไหน
Proceed to the safe zone.
มันเล่นรัดเกมอะ
อ๋อ
แก้ได้อยู่แล้ว
โอ้ยพวกเล่นแรงเกมเดี๋ยวก็โดนตบกระโหลกคนเดินผ่าน เอาไหนดี airport ป่ะ
ได้
เอออารมณ์ได้หมดอะ
แต่ตรงนี้มันมีเขาเข้มงวดหน่อยนะเขาตรวจไวรัสโคโรนา
เออ โอ้คอแห้งเลยว่ะโคโรนา
ทำไมอะ
อยากดื่ม
โคโรนาอะไร
เอาเจอตรงเครื่องบินก่อนนะ
โคโรนาเบียร์ไงโอ้โห
เนี่ยเหรอ
โอ้ยไม่เอาโรคขาดนะเว้ย
ไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด
Clear to engage all targets.
ไปข้างล่างเต็มเลย มีคนเพิ่งลงมาอีกคนนึงมีคนเพิ่งลงมา น้องสองน้องสองอีกตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ก็แตกอีกตัวนึงก็แตกก็แตกแล้วอีกตัวนึงก็แตกแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วโอ้โห
ไม่
ถือว่าทีมเวิร์กใช้ได้อยู่
อุ้ย แล้ว
มีขวาขวาขวา
โอ้ล้มมาสองตัวเจ็บเจ็บเจ็บ
ตีโอ้โห
เออดึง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 
อาจารย์ตีกูทำอะไรเนี่ย
จัดการมาแล้วครับ ไปถึงจัดการเฮ้ยหลังเข้า ตายล้ม
กี่ตัว
เป็นไง
เดี๋ยวเก็บก่อนหนึ่ง
เป็นไงก็บอกแล้วจัดการให้ นี่ไง มา ถือว่าเอา
ล้มเลยใช่ไหมไม่ได้ซ้ำใช่ไหม
Gas is moving.
ไหนแล้วไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างในน่ะ
ตรงไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แต่ที่ที่เรามา
ตรงนี้เลย
โอเค อ้าวล้ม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 เลยอ้าวตายเลยตายเลย
ก่อแตกก่อแตก
โอ้ยมันกระวาร์ปอะวาร์ปอะ
ไปเก็บของได้นะถ้าอยากเก็บตรงนั้นอ่ะ
โอเคโอเคกลับไปได้
อุ้ยมี snipe เห็น
รถมารถมา เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ล้มล้มล้มโอ้โห
สวย
โดนได้ไงวะเนี่ย
โดดได้ไงวะ
เอออยู่
ล้ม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 
หลังยิงวะเนี่ย
โอ้โห ไม่ได้ซื้อชุบตัวเองอะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้ถ้ามาชุบได้นะ
ตาย โอ้ยโอ้ล้มโอ้ล้มตัวเดียวตัวเดียว
มันมีชุบตัวเอง
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตรงนี้ตรงปิงไว้นี่ตรงที่ตรงโอ้ล้มนี่นี่ตรงนี้เลย นี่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 ตัวเดียวตาย ไม่เป็นไร
อ่ะ หายละต้องวิ่งว่ะ
โอ้โหเหลือเยอะด้วยนะไอ้เหี้ยเอ้ย
เงิน7,000กด alternate N ทีนึง ดูว่าตะกร้าอยู่ไหน
ต้องกดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เอาอยู่นอกวงขวา
ได้อยู่ได้อยู่เว้ย
ตามไปตามไปเอ้ย มันออกซ้ายไปแล้วตัวนึง
ดูนะ
สวย
โหลดกูโหลดได้มากกูโหลดได้มากมันโหลด
อืม
Gas is inbound. Marking new safe zone.
มาเอ้ยตัว
สองตัวโถมสองตัวโถม ปิดประตูได้
โอ้ยโดนระเบิดว่ะ
อ๋อมีชุดเองฮะ
เฮ้ยในบ้านเอาไปไหนวะ
เอ้า
โอ้โหสองตัวเว้ย
All right, soldier. Mark a drop point for your team.
โอ้โห
You're all that's left. Get them done.
ไม่รู้
สองตัวอย่าปะโบอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าเล่นเล่นเล่นนิ่งก่อนเล่นนิ่งก่อน แต่เย็นไม่ต้องเข้าไป อีกตัวหนึ่งข้างในพร้อมเกาะแล้ว
ตายหมด
One of five remaining.
โอ้
They hit us hard that time.
แล้วมึงหน่าหายไปไหนมา
We will settle the score.
กูยิงข้างนอกไงจังหวะที่มึงเรียกอ่ะกูนึกว่ายิงตัวข้างนอกเหมือนกัน
มัน อยากแต่งตัวแล้วอะ ดีไหมเดี๋ยวเข้าไปครับเดี๋ยว เข้าไป
Battle Royale.
เฮ้ยโอ้โห
You've got gas closing in fast. Get to the safe zone.
ลงประมาณทีวีกับซูเปอร์สโตร์อ่ะมันตอนเนี้ยบอกเลย
ตรงไหนอะครับ
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
ฮะอ้าว ชิบหาย
Eliminate all targets in the AO.
ได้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 ไม่ไกล กี่คน
Your teammate is in the gulag now.
มันเยอะ มันเยอะมันอยู่ข้างล่างมันมาแล้วผมพยายามจะกันหลังให้มันไม่ไหวครับ
They survive, they redeploy.
น้องๆ แล้วเราก็ต้องดวลกับมันอีกหนึ่งซึ่งเราไม่เคยชนะเลยเนี่ยนะ โอ้ เอ้ยมันพกด้วย สาธุแม่งตาบอดแขนขาดเล่นไม่เป็นก็ได้เอา
โอเวอร์หน่อย
ประตูไหน
ได้ยินเสียงบนตึกเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโดดโดดโดดเอ้ยรั้วมึง
นอกรั้วเหรอ
รั้วเออขวาขวา
ชุบแล้วชุบแล้ว
Gas is closing in.
ตายไหม
ได้วะ
อุ้ย
ในบ้านถูกเอา
Your teammate has it.
โอ้ย
โอ้โห โอ้แต่ไปเก็บเกาะจะนั่นตัวมันซ้ำเลย
You lose, your fight is over.
อุ้ยโอ้โห ไอ้ เหี้ยทะลุประตู
It's up to you now.
เฉย
It's time. Break some.
Show them no mercy. They're fighting.
นี่คือความหวังเดียวเลย
ในคุกอะ ในคุกอะใครก็ได้ก็บอกเลย
ใช่ของหมู่บ้านครับ
สามตัว
เฮ้ย
เฮ้ยใครยิงอะ
ตกใจแทน
กูยิงเมื่อกี้
เฮ้ยมันมานะ ทางขวา
เฮ้ยเงินถึงแล้ว เงินถึงแล้ว
Supply box is found. Solid work.
ผม market หน่อยดีวะ มาเอาเมื่อกี้
มีเสียงวิ่งครับแต่ไม่ได้มาช่วย
Desert here if you need equipment.
ของจริงวะ หมดแล้วปะ
เฮ้ยบันไดบันได ล้มป่ะล้มป่ะ
ล้มล้มล้มเฮ้ย ทำไมตายเลยอ่ะเฮ้ยระเบิดระเบิด ล้ม ตรงไหนวะ
ขวาขวาขวาตีขวา
They just marked that. Here now. Don't worry. Settle the score.
โอ้
Primary objective is to eliminate all targets. Hostile ID of the bounty target.
เอาไหนนะไหนนะเจ็บแล้วเจ็บแล้วตี
Eliminate them.
อยู่ไหน โอ้แหลกมากแหลกมาก
เอ้า เอ้า วาร์ป โอ้โหวาร์ป
ทีเดี๋ยว ไปชุบข้างในหน่อย
ได้แล้วครับ
ตรงศพกูเลยสองตัวสอง
ตอนนี้
ตัวสองตัวตรงศพกู
Got gas moving in.
มี20 นัดอ่ะ
ล้มหนึ่ง
เฮ้ย reload อยู่
โอ้ยโอ้ล้ม มันเหลือตัวเดียว
แล้ว reload ต่อหน้าต่อตา
หมดแล้ว
เกือบไปแล้ว
ไม่เห็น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 
หมด เลย
Bounty target is down. Well done.
ไปฝั่งตรงข้ามเลยฝั่งตรงข้าม
เฮ้ย
เต็มเลยยิงมาเต็มเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่ยิงฟรียิงฟรียิงฟรี อุ้ยตรงนี้ได้เปรียบพี่ ตรงที่สูงตรงที่
มันก็พยายามยิงรถมา
ทำไมไม่โดนวะเฮีย
เอาใช่ไหม อุ้ย
ขวามีวะ เออถอยนะ
เฮ้ย ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มนะตัวที่ยิงมึงเมื่อกี้ล้มกูเติมเกาะอยู่
Gas is closing in.
ข้างหน้ากูเลย
โอเคโอเคแป๊บนึงนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่กูซ้ำว่ะ กูแฟดไป
โอเค
Help me
หมดแล้วเอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ล้ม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  เอาทีมวิบว่ะทีมวิบว่ะตายเลยตายเลย
ตายเลยป่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างสองตัวสองตัว
มาข้างล่างเอ่ย
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเนี้ยไป
อ้าวหมดเฉย
ระเบิดสักลูกนะ
ตายคู่ยัง
ใช่หรอ
เออ
เฮ้ยเอาจังอ่ะ
เฮ้ยยัง เมื่อกี้ปาระเบิดไปโดนอ่ะ
หลังประตูหลังประตู
ข้างในข้างใน
หลังประตู
หมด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 
เอาเข้ามา
เฮ้ยเจอแล้ว
มาแล้ว
ตายตายตายมีทีมวิบเลย
เฮ้ย เอาจังอ่ะ
วนซ้ายวนซ้ายวนซ้ายมา ไปในบ้านเอ้ย สองตัว ชั้นสองชั้นสอง หมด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 
โดนสโมกเลย
ข้างหน้ากูข้างหน้ากู
เติมก่อนอยู่เลย
ตาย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 
อีกตัวนึง
มีตัว
เขาแตกเขาแตกล้ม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 ตัวนึงตัวนึงล้มล้มล้ม
โอ้ย
โอ้โหเข้าเป้าเฉย
ของจริง
กูซ้ำกูซ้ำ หมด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 
โอ้ย
ไปตะกร้าไม่ทันว่ะ
พ่อเอ๋ยเอาจังอะครับพ่อเอ๋ย
มันอยู่ขอบขอบขอบ
ล้มล้มล้ม
ไอ้กูอยู่มีตัว
เฮ้ย
หมดยัง
หมดหมดหมดตายเลยอ่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เติมกรอบนึง
พร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
ถ้าแพ้ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
พร้อมแล้วบอกนะตามตามตามกูตามกูตามกู
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ว่าน่าจะบ้านโซนบ้านนี่แหละ นี่บ้าน
เฮ้ยเสียงกระจก เฮ้ยเอาละ โอ้ มาว่ะ